กัดแล้วนะ กัด กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะ <laughs> โดนครับ อ๋อสงสง เอาหลุด โอ้ย ฮะไม่กินแล้วถ้ากินนี่ยกก็รอดแล้วดีนั่งดูมันหลุดเลย เนี่ยครับ แซดเอ้ย เตะขาเดียวไซส์ เอส นะครับ ปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยไปแล้วครับตะกี้นี้